เฮียหมีแฟดทีเดียวเอง
อะไรเฮียมึงดูรูนกูด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
อีกทีอีกทีอีกที
ไม่มีอ่ะมีมีมี
หมีแฟดแล้ว กูก็เช่นกัน เฮ้ยกูไม่ได้ไปด้วยนะเพื่อน
ไม่จำเป็นอ่ะ
ไม่ไปล่ะมัวแต่คุยกับคนดูมึนๆนั่นแหละ
ๆเอ้า มึงก็ด่าคนดูกูแรงเกินเฮียบางทีอ่ะ
ปั่นเลยปั่นปั่น
โอ้แรงแรงแฟดโอ้โห
ร้อย
พี่เวฟครับ
เฮ้ย
ท่องสูตรคูณให้ฟังหน่อยครับ ขอแบบยาวๆแล้วก็เร็วๆนะครับ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองหกเจ็ดสิบสี่สองสามอ้าว
ไม่ใช่แม่สอง
อ้าว เฮ้ยเฮียโดนโดน <laughs> ไอ้เฮียโดนโดนเดดักทางไอ้สัสแม่งรู้ได้ไงว่ากูจะท่องแม่สองวะ เฮ้ยน้องเก่งเกินไปปะเนี่ย แม่งบอก
โดนฮาคิไง
บอก donate บอกเอาท่องสูตรคูณให้ฟังหน่อยกูท่องแม่สองปุ๊บแม่งบอกไม่เอาแม่สองเอาแม่สามไอ้เฮียรู้ได้ไงวะ
มึงโดนฮาคิละ
เน็ตตักทาง
ว่าเขาเขาเขา
เฮ้ยว่าอุ๊ยขอบคุณการติดตาม
สมองว่า
ขอบคุณการติดตามครับเอาเฮ้ยมึงด่าว่ากูโง่ว่างั้น สวัสดีคุณโกเหมียวด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเมนนะซ้าย
กดไลค์กดแชร์ไลฟ์ให้เพื่อนๆดู
เฮ้ยแล้วกูช้างทำไมเนี่ยโอ้
แม่งโดน donate ดักทางในชีวิตครั้งแรกไอ้เหี้ยกูเข้าใจความรู้สึกลุงเอแล้ว
แต่ว่าไม่ทันละ
เก
อะไรดักไปตั้งเยอะเพิ่งได้อันเนี้ย
เก่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาเจอตัวแล้วนี่
อ้าวเฮ้ยเจอเอ้ยจริง ผมรู้แล้วว่าคุณต้องอ่านเอาเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนคอมเมนต์ดักทางว่ะ
เกือบร้อยเลยเหรอวะไอ้เหี้ยมัน support จริงวะดิ
และสิบเทส
ก็รู้เลยแต่ก็ถึงถามว่ามัน support จริงหรือเปล่า
มามาพี่ปอนเอาไว้บอก มันจะเอาปูอ่ะมันจะเอาปูอ่ะมีใครจะมาเอาไดน่าปะ
โอ้ไม่เลย
ไอ้เฮียซ่า
เออไอ้เหี้ยห้าวเยอะ
ไม่รู้
เหี้ยหมีแฟดทีเดียวเอง
อะไรเฮียมึงดูรูนกูด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
อีกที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 
ไม่มีอ่ะมีมีมีมาดิ
หมีแฟดแล้ว กูก็เช่นกัน
ไปแล้วจ้า
ไป
หมีเล่นอะไรวะ
ตายแฟด
แม่งเด้งเลือดไข่อ้
เฮ้ยหิวอีกแล้วว่ะเพิ่งกินข้าว
อุ้ยขอบคุณการติดตามด้วยครับ คุณอาฟอส
เคลียร์เคลียร์
อุ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะอาฟอส
ตีตีตี
ำไม่ต่อยวะเมื่อกี้
เฮ้ยแฟดเลยเหรอ
แฟดดึงได้นะ
ตายปะเนี่ย
ไม่เอาไม่ไหว
โอ้โห
ไม่ไหว
โอ้โห save the day save the day
อ้าวมัน skill โค้ง
โอ้ยปอนเกือบแล้วเมื่อกี้
โค้งได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวแม่งโคตรเซ็ตไมไลท์
สกินมันเป็น
เฮ้ยขอบคุณอะไรยี่สิบบาทครับ
พี่เวฟบอกรักพี่เมฆแบบหวานหวานหน่อยครับ ขอแบบโดนด่ากลับ
พี่เมพี่เวฟบอกรักพี่เมฆแบบหวานๆหน่อยครับ ขอแบบโดนด่ากลับ รักนะเมฆจุ๊บจุ๊บ
รัก
แหน่เห็นไหม ไม่เคยด่ากันอยู่แล้ว อุ้ยเอ็นเกมวรพลขอบคุณการติดตามครับ คุณเกมชื่อเกมแน่นอน
ทำไมกูไม่เห็นใครเขียนอะไรเลยวะเมื่อกี้ donate เหรอ
โดเนทมายี่สิบอะ
เมดา
รวยแล้วเนี่ย เอ้ยใหม่แล้วเนี่ย
พี่เวฟครับ
ต้องฟาร์มคลิปในป้อมถึงจะฟาร์มได้
ช่วยผมด้วยเมื่อกี้ผมเปิดแอร์ครับ
อ่าฮะ
สรุปว่าผมเย็นเฉยเลย
<laughs> พี่เวฟครับช่วยผมด้วยเมื่อกี้ผมเปิดแอร์แต่สรุปว่าผมเย็นเฉยเลย
เอาไว้กราฟดิไปเอาไว้กราฟ
พี่ว่าน้องต้องไปหาหมอนะ แต่แบบไม่ได้ไปถึงเรื่องของการแบบเรื่องความเย็นอะ
ไม่มีของว่ะพีทไม่มีคิวซังว่ะ
มันจะแก๊งเลนที่ปอนปะวะ ผมอยากได้วอยกัปอะ
อืมคิวสั่ง
กลัวอยู่
มาเดียว
ไม่ไม่น่าทันแล้วไว้ครับ
โอ้โหกูตีหมีครึ่งหลอดเลยวะเฮียโคตรแรงอะ
ไอพีทไอพีทกูมีได้ละ เอาเอาเอา
ไม่มี
เฮ้ยแฟงเร็วๆแฟง โอ้ยเฮียเกือบซวย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่ไปช่วยพี่ไปช่วยได้ปะ
โดนอะไรวะบอกกูทีเหอะ
ได้ได้พี่ได้
ตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังนะกลางหายนะ ถอยก่อนก็ได้นะ
เฮียหมีแม่งดูดเลือดแรงเกิน
หรือว่าจะรอสี่กูถ้ารอสี่กูนี่ได้ไม่ได้ชัวร์
กูกูยกเทสไปหาเกตลินได้อะมึงตามทันปะล่ะ
รองั้นงั้นรอก่อนงั้นรอก่อนงั้นรองั้นรอสี่งั้นรอสี่เดี๋ยว
เลสโซนเหรอหรือว่า
กูแต่กูไม่มีแฟลตตามนะเกตลินน่าแฟลตออก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูมีกูมี
อะไรวะ
เลสโซน
ไอ้เหี้ยแบบมันน่ารำคาญจัง
ปอน
โอ้ยนึกว่าอดรถถังซะแล้วกู
แป๊บทันปะ
เอ้ยยิงถึงอีกเหรอ
สวยเว้ย
โอ้โห
เอาชิบหายแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้เว็บไม่มีอติแล้วพีทเราไม่บวกเราไม่บวก
โอ้ยปอนกูหันแบบจอสุดจอเลยอะเมื่อกี้
เนี่ยคนรักกูอ่ะ
สุดจอหลังพระเหรอ
นี่ไง
เออ
นี่ไง สวย
อ้าวได้ assist ด้วย
ไม่ไหววะ
กลับตรงนี้มึงกล้ามาก
กู save
เดี๋ยวนะชีวิตกู
กู save ไปปอนสองรอบแล้วตานี้
ตอนนี้โลกมันโคตรเยอะ
กลับแล้วไอ้ที่ใครอยู่อยู่เลยแล้วจะกลับแต่บ้านแตก
ไอ้เหี้ย
บ้านแตกนะ
ว่ะอย่ากลับเลย เอาป่ะคือว่ามีไนท์แล้วแต่ว่าเลือดกูครึ่งเดียวเองว่ะ
เอาดิ
เอาดิมึงตีมึงตีเข้าไปในป้อมมา
เอาเหี้ยเผื่อตี creep
อันติเข้าไปในป้อมไงอ่ะ
อติ ดีกว่า
โอ้โห
อะไรวะ
ผมลงไปช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่หลบหน่อยอ่ะน้อง
กูตามกูตามกูตามมาดิมาดิมาดิ
ตากูไม่ดี ทำไมกูไม่เห็นว่ามันมีรักตรงนั้น
หนึ่งสองสบาย แคทลินได้เล่นกี่โมงอะมึงบอกกูทีดิตาเนี้ย
ทีมทีมมีแต่แท้งไอ้เฮีย
อ้าวไดอาน่าไดอาน่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เซอร์ไพรส์
เอาเฮ้ย
หนึ่งกูดันบ้านมันเลย
เรียบร้อยโดนหวดโดนหวดโดนหวด
มึงล็อกทางหนึ่งมึงก็
เฮ้ยกำลังไปว่ะพี่กำลังไปว่ะน้อง
โอ้โห ดูของจริงเกิน ไอ้แฟงมึงอยู่ใน skill สองกูดิ
ไม่ยาโหแล้วทีมเขามาดีจัดแล้วทีมเขาเล่นดีจัดตาเนี้ย
เฮ้ยไอ้แฟงตายไอ้แฟงตายไอ้ควายเฮ้ยโยนใหม่วะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้แฟงโยนเพื่อ
มันหา
นี่มันร้านรถถังกูทำไมวะ
โอ้โหเมียกูตีป้อมโคตรเบาเลยว่ะเจ้ากูตีป้อมไปดิ
สี่เบาอ่ะ
ได้ งง
เวท
มังกรมังกรมังกร
มีคนมาวะ
กลับแล้ว
เฮ้ยดักเฮ้ยเว็บรอบมาดิรอบมาดิรอบมาทำตัวน่ากินแล้ววิ่งมาดิ นี่เดี๋ยววิ่งมาวิ่งมามีรายการซิลโกสกับรายการ เวลคัมทีเอส เรียบร้อยโดนอย่างนี้โดนเวลคัมทีเอสโดน
โอ้
อุ้ยเฟด
เฮ้ยพี่เฮ้ยโดนโคุยโดนโคุย
อันตีแฟด
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเลนล่างคลิปดัน
มีแล้วไม่มีไม่มี
วอดวอดเอ้า
แบงค์ไม่มีแล้ว
วอดดิเฮีย
น่าจะอุ้มแดงเทเลพอร์ต
พี่ครับ พี่ช่วยยิ้มเห็นฟันแบบน่ารักรักให้ผมดูหน่อยครับ
ตีแรงนะเนี่ย
โอ้โหได้แปรงฟัน
มันตีแรงไว้ตีแค่มึง
โอ้
บ้างไหม
อะแรง
โห
ครับพี่
คนเดียว
ต่อเลยนะ
นอกนั้นไม่มีมันตีแรงไม่แรงเลย
มีคน donate บอกพี่ครับยิ้มให้ผมดูหน่อยกูก็ยิ้มไปแม่งบอกอือหือเปลืแปรงฟันบ้างหรือเปล่า
เวฟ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 
โอ้โหแรงจัด
เออ donate แรงเกินว่ะ
จริงเลยไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
เออ
เรื่องจริงเหรอ
ฟันก็ไม่แปลง
อารมณ์ได้ยังไง
นี่ไงมีมีคนบอกละ
นะ เดี๋ยวกูจะเน็ตสักห้าพันเดี๋ยววะ
มันทำอะไรวะ
มารีสวยมากอะ
คือหมีชอบอ่านแชทอ่ะที่มันเด้งขึ้นมา
อ้าวทำไมอ่ะ
อย่าไปอ่านสิเดี๋ยวมันก็ทันมุกดิ
รับเลสไปเฮ้ยรับมารับ
เออเอาดิเอาดิ
ฟังแค่เสียงก็พอดิ
เปล่ารับเปล่า
ไม่ต้องอ่านที่อันนี้อ่านตอนแบบ donate เสร็จแล้วไง
เมฆ
ฟังแค่เสียงก็พอก็ได้
เอาเดี๋ยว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 
ไอ้แฟงเยอะนะ
รู้รู้
เฮ้ยมาช่วยดิก็มาช่วยดิก็มาช่วยดิ
ก็ไปดิไปดิก็โอ้ย ตาบอดปะวะ
ว่าคุยตาย
เฮ้ยหลบ โอ้โหเฮียยิงกูโคตรแรงเลย
เฮ้ยเอาเปล่าเคสลินบ้างกูแฟดกูแฟดทุ่มเคสลินไว้เดียว
เอาเดี๋ยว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 ดิ
โอ้โหโอ้โหไอ้แฟงได้เล่นกี่โมงอะ
ไปไหนหน้าไม่อยู่นะ
เฮ้ยโอ้โหแคทลิน
นี่พี่ได้เล่นเวลาเคสลินอ่ะ
อุ้ยโอ้โหทีมทีมสวยเกินไอพีทกูมีอันติพีท
เอาเอาไปเจอเอาไปเจอปอเฉย
กำเมดหรืออะไรเนี่ยมีใครมีใครมีใครมาเกาหลังกูปะ
ต่อไหม ต่อไหม
ดัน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 บ้านดันบ้านดันบ้าน
อะไร game เฮีย game พี่ซอการ์ดเหรอ
อะไรวะ
ต่อไหม
จะเล่นต่อไหม ต่อพิษเสียหมดนะ
<laughs>
เฮีย
ได้เนี่ย
แดน่าถึงกับไม่ไหวกับกู
สองแฟลช
เดี๋ยวมองมองเลยนะ
ไอ้ที่กูโคตรงงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอันตีดิ
โอ้ยชิบหายแล้วตายมันดิ
ดูแล้วดูแล้ว
จบบ้านแล้วมั้งเนี่ย พ่อพี่ถึงเดินไปไหนมันวะ
มันก็มันก็ยืนให้มังกรตีเล่นเนาะ
คารินกลับไปแล้วนะมึงรู้ยัง
รอมัน
มังกรดิมังกรดิ มังกรเลยถ้ามาถ้ามากับ
เมียสี่แล้วเหรอวะ
อุ้ยเหี้ยละ
รวบไปยังวะทำไมกูไม่มี damage วะ
โอ้โหหมีมันก็คืนเลือดแรงเกินเฮีย
นี่ไงรวบแล้ว เว็บถ้ามึงสามารถอดใจได้อีกนาที
มึงยิงกูหรือมึงแฟดหนีกูเนี่ยนะ
มึงดูดิ กู กูตี กูตีกับหมีแบบ
เออเนี่ยมึงอดใจได้อีก
พี่ปอนเฮ้ยอะไรอ่ะ
วิอ่ะ
หนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
มาละ ไอ้เหี้ยพีมดิเหี้ยพีมโดนกูปั่น
เอ้ยได้อยู่
โอ้โห เลือดมันเต็มแล้วเหรอวะเมื่อกี้มันยังต่อยกูอยู่เลย
เออที่ไหน ที่ไหน
หายละอีกนั้นหนึ่งกูไปหวันละ
โหเพื่อนกูของจริงว่ะ
โอ้โห
เฮดช็อต
หุยหุยหุยชิบหาย
เรียบร้อย
อันนี้โดนสูบได้นะ
ร้อยลาก่อน ไอ้แฟงไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่แฟงเว็บไม่ใช่ละพอร์ตนะเมียตินะ
มีอันติเออ กูมีอันติ ไปได้นะแฟงกูมีอันติ
อ่า
สัญญาเนี่ย
มันยิงอ่ะพี่เมฆต้องมาว่ะ
ได้
แฟงลงได้นะแฟง
เออเออเออเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไปเลยแฟงไปเลย
ตีคนเดียวเลยเหรอวะมึงคิดว่ามันเป็นใครวะ
มันตีทันนั่นน่ะ นี่ไงน้องกุมาลา
นี่ไอ้เหี้ยมาดิกูสามคนอ่ะมึงสู้ไงอ่ะ
โอ้โอ้โหเอาไงเล่นไงอะ เล่นไงอะเล่นไง
สู้ยังไงอ่ะบอกกู
นี่ไงไอ้เหี้ย
แม่งไอ้พวกหมาหมู่เหี้ย
หมูหมา
อืม
แค่ผมบ่น ตีแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมีไอ้ไม่หมียังไม่หมีอยู่แถวนี้
ไปบวกนี้บวกได้ปะไม่ได้ติดปะ
บวกได้เนี่ยไหวเนี่ยอันเนี้ยอ่ะ อ่ะเอาเหี้ยนี่
โอ้ยกูสไลด์ไม่โดนสักที
เอาเอาเหรอก็จะเอาเหี้ยนี่ก่อน เอาแดนหน้ามันไม่ได้ตีนี่
โอ้โหโดน
ตามไปตามไปตามไป
ปอนแค่แรง
ไอ้สัตว์แตกสามเลยมึง
ปอนหลังปอน
ตายซะไอ้เหี้ย เอาเฮ้ยมาช่วยกูด่วนมาช่วยกูด่วน
ใครเล่นอยู่นี่
อ้าว นี่มีแท็บตรงนี้ด้วยเหรอ
หมีมันจะตายแล้วนะ
มีมี
ล็อก ล็อก แม่นแม่น
ล็อกไวเลอร์หรือเปล่า
แม่นแม่น สวย โอ้ย กูบอกไอ้แฟงแม่นแม่นไอ้เหี้ย
เว็บ
แต่แม่งกูสไลด์ไม่โดนแทน
พื้นลื่นนะพื้นลื่น
เออ
ไอ้เคสลินเดี๋ยวกูเข้าไปเอาข้าวมันในป้อมเลยแล้วกันเดี๋ยวมา
เอาจอเกาะเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูได้ทอนเมลเมื่อไหร่ก็ <coughs> น่าจะโอเคละ
กินเดียว
<coughs> มังกรลม วิ่งเร็วจัด
มังกรล้มอะไรวะลื่น
ลมก็พอไอ้เหี้ย มังกรล้ม
มังกรฟ้า
กูบอกคอลเลกเตอร์ชิ้นสุดท้าย
แฟงมาช่วยตีหน่อยดิ
อะไรอ่ะ
เนี่ย เคลียร์ป่ามัน
มีวอร์ดไหมปักวอร์ดนี่
ไม่มีอ่ะ เฮ้ย มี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 
เหี้ยมาแน่
เดี๋ยวกูมีอันตีกูวับมา
ให้ให้ให้กูฆ่าเคสลินหรือว่ารัก
แคทลินดิ
เคสลินดิ ไม่นี่ไม่ได้พี่เมฆวิ่งถอยมาตรงนี้นะตายนะ
ได้
ตายนะ
คีบบนดันเยอะอยู่วะ
มีสแกนเปล่าวะ
มึงมีแฟดวะเมฆเจอแคทลินก็ค่อยแฟดแล้วกัน
มีมีเอาเป็นงั้นแหละ
อืม
แต่กูไม่อยากแฟนเลยอะรอปอนเอาตีกัน
กูมากูมากูมาอ้อมหลังกันเนี่ย อ้อมหลังกันเนี่ยกูอ้อมหลังกูกับพีอ้อมหลังมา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 ดิมาดิมาดิ
ปอนมึงเอาเอาดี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 เราล้อมแล้วเนี่ยเราเราล้อมแล้วเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยลูกอุ้ย
โอ้โห
เฮีย
กูพิมพ์เลยกูพิมพ์เลย
เดี๋ยวเทียบคุณภาพ
กูพิมพ์จี จี เลย
จี
กูพิมพ์ จี จีเลย
จี จีจี
กูพิมพ์ จี จี เลย โอ้โหไอ้ปอนรวบบ้าจัด
ตันห้ารวบห้า
โอ้โหเมื่อกี้ไอพีอันตีปุ๊บไอแฟงเข้าไปปุ๊บไอปอนรวบต่อกูยังไม่ทำอะไรเลย กูดึงไดนามา
ไอสัตว์กูแฟดดึง
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
กูแฟดดึงแล้วกูก็ตายกูเลยจะกด W แคทลินยิงกูเม็ดเดียว
กูอันตีไม่ กูอันตีไม่ทันไหวพีทแบบมันมึงหายไวเกินอะ
หายไวมากก็
แคทลินยิงกูเม็ดเดียวพันหกอ่ะไอเว็บ
ก็ก็ก็พี่พีทอยู่ในห้าห้าตัว
มึง มึงสลับโลกันป่าวะปกติเซตมันนั่นหมัดเดียวตายดิ
ห้า
โอ้เป็นไงโอ้ยทีมโอ้โหทีมแม่งแทงเยอะเกิน
ลองลองตัวมี